อันนี้หมาก
อันนี้หมากครับหมากหมาก
เกาะกันอย่างนี้เลย
ก็
<laughs> เอ
เออ
อ
ที่แรกก็จะตัดบางเส้นแต่ก็มีบางคนในเฟซเขาทักมาบอกพี่ยิ่งเยอะยิ่งดีนะเลยบอกโอเคงั้นผมเอาไว้ก่อน
อ๋อ
อืมเดี๋ยวจะ
เดี๋ยว
เออถ้าอยากตัดอะไรค่อยตัด
ค่อยตัดแต่ว่าเอาไว้ก่อน
<laughs> ครับ ครับครับแต่จริงๆนะครับถ้าถ้าเขาใหญ่นะ
อืม ครับ
รากพวกนี้เบียดกันหมดแล้วครับ อืมอาจจะต้องตัดเส้นเป็นเส้นเดี๋ยวดูอีกทีหนึ่งแต่ตอนนี้เขายังสวยอยู่นะเพราะว่าต้นเขายังไม่ใหญ่
อืม อ๋อ ครับ ยังไม่ใหญ่แต่โตขึ้นว่ากันอีกที
ใช่ ใช่แต่ก็โตขึ้นเยอะครับแต่โตโตขึ้นเยอะนะ
ใช่ใช่ครับ
ครับ
อ๋อตอนนี้คือถึงขั้นไหนแล้วครับพี่ทินนี่เนี่ย
อ่านี่ก็ลงเอานี่ออกรอบหนึ่งแล้วก็ยกขึ้นอีกระดับหนึ่งอีกสองขั้นตอนนะครับอีกนะครับ
อืมอันนี้ไม่ได้ลงดินใช่ไหมครับพี่ทินนี่
อันนี้อยู่ในกระมังไม่ได้ลงครับ
ในกระมัง
ตอนนี้มาไม้เกาะหินทุกต้นยังอยู่ในกระมังยังไม่ลงดินเลยสักต้นหนึ่ง
อ๋อ นี่ครับ
ครับ
เยอะนะครับข้างในโอ้
ครับ ครับ
อันนี้ก็สวยนะพี่ทินนี่
ครับใช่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  อันนี้อย่างที่บอกครับว่ารากบางรากเขายังไม่ค่อยแข็งแรงอย่างเงี้ย
ครับ
สองเส้นนี้เขายังเล็กอยู่
อืม
ก็เลยว่ายังล้างรากไม่ค่อยได้มาก ครับ
อืม
แต่ก็เตรียมเตรียมแนวไว้แล้วนะข้างล่างนะครับเราเขามีแนวเขาอยู่แล้วแหละ
อ๋ออันนี้คือพี่ทินนี่ค่อยๆลดลงมาเหรอครับเนี่ย
ใช่ใช่ใช่ก็คือเอ่อเวลาทำอะครับล้างรากเราล้างทั้งหมดเลยแต่ว่า ถ้าจะให้ไม้แข็งแรงเราก็หุ้มกลับไว้แล้วก็แล้วก็ลดลงบางส่วน
อ๋อหุ้มกาบ อ๋อ
ครับ
นี่หินอะไรมันทำไมเป็นชั้นสวยเหลือเกิน
อืมอันนี้นั่นทางหินทางราชบุรีอะครับอืมเนี่ย
อืม โอ้อันนี้เหมือน
ครับ
ถ้าล้างออกหมดก็จะคล้ายๆอันนั้นเนาะเหมือนต้นไม้บนหน้าผาเลย
ครับมันจะสูงสูงสูง ใช่ใช่ใช่ครับ
โอ้ติดตามนะครับต้นนี้
ครับครับอ่า
นี่เยอะๆเลย
อันนี้อันนี้รอบที่แล้วมาจะไม่ล้างเลยเนี่ยล้างไปแล้วสองรอบละครับครับครับล้างรากไปแล้วก็ก็เริ่มจัดแนวได้แล้ว
ล้างรากอะครับ ล้างเสร็จ อ๋อ
ครับ
ล้างเสร็จก็หุ้มกลับล้างเสร็จก็หุ้มกลับ
ใช่ใช่ใช่อังเกงหุ้มกลับ ครับ
ดู
อย่าง
แต่ละอัน
อย่างตัวนู้นนะครับมันก็ค่อนข้างยากนิดหนึ่งการดึงรากมาครับอย่างน้อยก็ต้องให้รากเขายาวถึงพื้นก่อนแล้วก็ดึงออกมาครับ
โอ้อันนี้ แล้วรากพวกนี้มันยาวขนาดนี้เลยครับพี่ที่นี่หรือว่ายังไง
คือคือคือตอนตอนทำครับรากเขาไม่ยาวหรอกแต่ครั้นี้เราเลี้ยงไว้อ่าเลี้ยงไว้แล้วขนาดนี้ครับ
ตอนทำตอนแรก อ๋อ
แล้วเขาโตแล้วเขาจะยาวเองแล้วหน้าที่เราก็คือเราจะต้องจัดเขาให้เข้าตามแนวตามซอก
คือ อ๋อพอรากเขายาวก็ค่อยค่อยๆมาจัดอีกที
ใช่ครับครับอย่างที่บอกครับถ้าถ้าไม่มีแยกไม่มีอะไรไม้จะไม่สวยเลยครับมันจะต้องให้มีแยกนะฮะจะจะกี่แยกก็ตามไม่แยกตรงไหนก็ตามนะฮะ
อืม ครับ อืม
มันจะมีแยกนะสามแยกสี่แยกเลย
ครับ
ครับ
โหสุดยอดเลย
อืม ครับ นี่ก็รอโตครับอันนี้รอโตคือ
รอโต
คืออย่างน้อยสุดตัวนี้เราได้เราได้แนวรากเขาแล้ว
ครับ
ครับแนวรากเขาแล้ว
โหสุดยอดเลย
อืม อืม
แต่ละต้น
ครับ
นู่นนี่อย่างนี้ก็กำลังทำอีกไม้ก่อหินเยอะมากนะครับ
อืม ครับ ครับอืม
แล้วที่สำคัญพี่ทินี่ทำคนเดียว
<laughs> ครับทำไปเรื่อยๆครับอืม
โอ้โห นี่ครับไม้ก่อหินพี่ทินี่
มันมันคือไม้เกาะหินบางทีเราต้องดูดูเรื่องรากเขาเป็นสำคัญนะครับรากเขาได้หรือไม่ได้ยังไงครับ
คือ
ต้องดูบ่อยๆครับทำทำดีเยอะก็จะเป็นเองแหละ <laughs> ครับ
ถ้า ก่อหินนี่ถือว่ายากกว่าบรรดาอย่างอื่นไหมครับพี่ทินี่
เออผมว่ารากหย่งมันใช้ใช้ใช้เวลาเยอะกว่า
รากยงยากกว่าใช่ไหม
<laughs> ครับอืม
ความ ความละเอียดเยอะกว่าใช่ไหม
ครับผลิตเยอะกว่าครับ
เพราะมันต้องเรียงราก
คือคือ เกาะหินเนี่ยอย่างน้อยเขามีที่เกาะ
อ๋อ
<laughs> เขาไม่ไปไหนแต่รากโยงเนี่ยเขาจะ ดึงไปทางไหนก็ได้ใช่อืม
มองเป๋ไปเป๋มาอ๋อ โอเค
ครับ
นี่นะใครอยากเข้ามาหาความรู้มาดูให้เห็นกับตานะครับเพราะอนาคตไม้พวกนี้
อืม นะ อืม
จะ เป็นไม้ที่แปลกตาแล้วก็หาดูมันไม่ค่อยมีนะครับ ที่จะลากแบบนี้ เคยนี่มันจะสไตล์นี้เลย
ครับ ครับครับแต่แต่แต่หมากหมากอะยากยากนิดนึงนะครับยากนิดนึงหมากยาก
เนี่ยต้นนี้ต่อไป อาจ ครับ อาจจะเป็นดาวนะครับต้นต่อไปเป็นดาวเด่นเลย
อืม ครับ
ใน
อืม
วงการบอนไซบ้านเราโอเคครับ
ครับครับ
ก็นี่เป็นโซนเกาะหินของพี่ทินนี่นะครับ ก็ ใครอยากมาเรียนรู้โดยตรงมาที่พี่ทินนี่ได้เลยนะครับ ก็จะมีกลุ่มพี่ทินนี่นะครับ หรือชมรมบอนไซสุพรรณก็ได้นะครับ กลุ่ม ชมรมบอนไซสุพรรณหรือ
ครับ
เฟซพี่ทินนี่โดยตรงก็ได้นะครับทินนี่บอนไซ
ครับผม
ครับโอเควันนี้ก็ขอบคุณพี่ทินนี่มากนะครับสวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับ